ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะเห็นวันที่เราจะโชว์ความสามารถนะคะน้องๆจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเพืไหน,นะคะ่ะสวัสดีค่ะชื่อเฟิร์สนะคะน้องเฟิร์ส <c oughs> น้องเฟิร์สวันนี้นี่มารอบความสามารถทั้งใจที่จะโชว์เต็มที่ไหมคะก็สุดๆคะ่ะอุบไว้ใช่ไหมว่ามีการแัดงแรงอะไรบ้างใช่แต่ว่าวันนี้หนูจะมาแหล่ด้วยเฮ้ยแหล่ได้หรอคะได้ค่ะนิดนึงได้ไหมได้ย เดีพี่น<ด>้ำ<ด>ตาจะไหลเก็บไว้ไป,ล,ปล็อกนู้นเลยได้ค่ะฝากการติดตามหน่อยค่ะฝากกดติดตามช่องฟอลล์ด้วยนะคะแฟนคนยยวๆเป็คนคนจอบจ้าแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงฮีนาใช่เลี้ยงแมแลวลมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้าต่อไปจะเป็นรำค่ะ,ะเป็นการรำไใช่ มีอะไรโชว์มาให้หมดี่ตอนโซซาทิ้ยวขาตาผมสมใจฉันจะเล่ามาต้องยอมไปให้ทุกเอได้ไหวนาพอดีพอทุกพอดันผมเดือดอะดูดูยังมาช่องนี้ต่อไหสมัยอาร์มี่ของวงสมัยอาร์มี่ชื่ออะไรครัที่เราคิดไปบ่อยสมัยอาร์มี่ยิงว่างเส้นเส้นเกือบไม่ลอด